ก็สวัสดีเหล่าแฟนๆ Naruto ทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับความแข็งแกร่งของเหล่าโฮคาเงะกันนะครับซึ่งจากในเรื่องของ Naruto นะครับเราก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเหล่าโฮคาเงะแต่ละคนนะครับก็จะมีความสามารถและทักษะนะครับที่โดดเด่นที่แตกต่างกันและแน่นอนนะครับว่าในเหล่าคนที่มีความแข็งแกร่งพวกนี้นะครับจะต้องมีคนที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดนะครับและก็มีความแข็งแกร่งที่น้อยที่สุดอยู่ในนั้นนะครับที่ผมนะครับใช้คำว่าความแข็งแกร่งน้อยนะครับไม่ได้หมายความว่าโฮคาเงะคนนั้นไม่แข็งแกร่งนะครับแต่ผมนะครับหมายถึงว่ามีความแข็งแกร่งนะครับแต่แข็งแกร่งน้อยที่สุดในเหล่าโฮคาเงะนะครับซึ่งผมนะครับจะวิเคราะห์และประเมินผ่านทักษะด้านต่างๆนะครับที่ผมได้กำหนดขึ้นเองโดยจะมีทั้งหมดเจ็ดด้านนะครับและผมนะครับก็จะประเมินในช่วงที่แต่ละคนนะครับได้รับตำแหน่งโฮคาเงะแล้วเท่านั้นแต่ก่อนรับชมคลิปนะครับผมก็ขอย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับโดยด้านแรกนะครับก็คือด้านการโจมตีนะครับโดยด้านนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดูว่าโฮคาเงะรุ่นไหนกันบ้างนะครับที่มีการโจมตีที่โดดเด่นเป็นอย่างมากโดยจะมีโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับซึ่งด้านการโจมตีของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาเซนจูพันกรคาถาไม้ม่านพฤกษานะครับแล้วก็มีคาถาอีกมากมายนะครับที่มีพลังโจมตีมหาศาลนะครับต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่สองนะครับก็จะมีวิชาที่ใช้ในการโจมตีนั่นก็คือคาถาน้ำระเบิดมังกรวารีนะครับโดยสามารถใช้คาถาในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องมีน้ำก็ได้นะครับคาถาสัมภเวสีคืนชีพนะครับที่สามารถใช้ศพคนตายนะครับไปทำการโจมตีศัตรูได้นะครับและก็มีคาถาอีกมากมายนะครับที่สามารถนำมาโจมตีได้นะฮะต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สามนะครับก็จะมีคาถาที่สามารถโจมตีที่หลากหลายคาถานะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาอัญเชิญราชาวานอนเอ็นมะนะครับที่สามารถให้มาช่วยในการโจมตีหรือต่อสู้ได้นะครับและรุ่นสามนะครับก็ยังเป็นนินจาที่สามารถใช้ธาตุทั้งห้าได้อีกด้วยนะครับต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับคาถาวิชาที่สามารถนำมาโจมตีหลักๆก็คือกระสุนวงจักรนะครับคาถาอัญเชิญกบภูเขาเมียวโบคุนะฮะต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่ห้าซึ่งเรานะครับจะเห็นการโจมตีหลักๆนั่นก็คือการโจมตีด้วยกระบวนท่านะครับแต่การโจมตีนี้นะครับก็จะมีพลังการโจมตีที่เป็นหมัดนะครับที่รุนแรงเอามากๆนะครับรุนแรงที่สามารถทำให้ซูซาโนโอะของมาดาระนะครับมีรอยร้าวได้เลยนะฮะต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่หกนะครับคาถาวิชาที่สามารถนำมาโจมตีหลักๆก็คือคาถาน้ำระเบิดมังกรวารีนะครับอัศนียบาทสีม่วงนะครับผมต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับก็จะมีคาถาที่ใช้ในการโจมตีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนวงจักรนะครับคาถาดาวกระจายวงจักรนะครับและก็มีอีกมากมายเลยนะครับ โดยด้านที่สองนะครับก็คือการป้องกันที่แข็งแกร่งนะครับก็จะมีโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับที่มีการป้องกันโดยใช้การอัญเชิญประตูราโชมอนห้าชั้นนะครับซึ่งก็เป็นคาถาที่แข็งแกร่งมากๆนะครับต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับก็จะมีคาถาเทพสายฟ้าเหินนะครับที่สามารถป้องกันการโจมตีจากบอลสัตว์หางของเก้าหางได้นะครับ ต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดในโหมดคุรามะและในโหมดหกวิถีนะครับที่สามารถนำลูกแก้วหกวิถีป้องกันการโจมตีได้นะครับส่วนโฮคาเงะรุ่นอื่นๆนะครับผมคิดว่าคาถาป้องกันนะครับยังไม่มีความแข็งแกร่งนะครับและยังดูไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่สองนะครับที่ใช้คาถาน้ำกำแพงวารีนะครับซึ่งใครๆนะครับก็สามารถใช้ได้หรือเทพสายฟ้าเหินนะครับผมคิดว่ารุ่นสองนะครับไม่น่าจะมีความสามารถที่เคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่เหมือนกับโฮคาเงะรุ่นที่สี่ที่ได้ทำการพัฒนามาใช้ต่อได้อย่างสมบูรณ์นะครับรุ่นที่สามนะครับก็ใช้คาถาธรรมดาทั่วไปนะครับในการป้องกันรุ่นที่ห้านะครับไม่มีคาถาที่สามารถป้องกันได้เลยนะครับเพราะอาจจะคิดว่าโดนโจมตีมานะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะว่ามีคาถาเบียวคุโกนะครับจึงทำให้ไม่ตายเมื่อถูกโจมตีนะครับและรุ่นที่หกนะครับก็จะเป็นคาถาดินกำแพงดินเมื่อโดนคาถาไฟของโอบิโตะนะครับก็เกือบพังทลายหมดแล้วนะครับ ด้านที่สามนะครับก็คือด้านการรักษานะครับที่สามารถฟื้นฟูตนเองได้อย่างรวดเร็วนะครับก็จะมีโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับที่มีความสามารถฟื้นฟูตนเองได้อย่างรวดเร็วนะครับต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่ห้านะครับที่ใช้คาถาเบียวคุโกนะครับที่เขานะครับเคยบอกไว้ว่าเขาจะไม่มีทางตายนะครับในการต่อสู้อย่างแน่นอนเพราะว่าคาถานี้นะครับสามารถรักษาแผลหรือฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับที่มีพลังแห่งการฟื้นฟูของคุรามะสัตว์หางที่มีความแข็งแกร่งที่สุดนะฮะ ส่วนโฮคาเงะคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโฮคาเงะรุ่นที่สองนะครับรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่หกนะครับพวกเขานะครับไม่มีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ด้านที่สี่นะครับก็คือด้านความฉลาดหรืออัจฉริยะนะครับก็จะมีโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับโดยรุ่นที่หนึ่งนะครับเขาเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และความเป็นอัจฉริยะนะครับที่สามารถประยุกต์ใช้คาถาไม้ได้อย่างหลากหลายรูปแบบซึ่งในโลกนินจานะครับเขาก็เป็นนินจาคนเดียวนะครับที่สามารถใช้คาถาไม้ได้ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สองนะครับที่มีความเป็นอัจฉริยะในการสร้างคาถานะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาสัมภเวสีคืนชีพนะครับคาถาแยกเงานะครับคาถาเทพสายฟ้าเหินนะครับซึ่งจะพูดได้ว่านะครับเป็นอัจฉริยะแห่งยุคนั้นก็ว่าได้นะครับ ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สามนะครับในยุคของรุ่นที่สามนะครับคงไม่มีใครนะครับสามารถเรียนรู้วิชานินจาทุกวิชาในหมู่บ้านโคโนฮะได้อีกแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีความเป็นอัจฉริยะนะครับที่สามารถใช้ธาตุทั้งห้าได้อีกด้วยนะครับซึ่งจะมีน้อยคนนักนะครับที่สามารถใช้ธาตุทั้งห้าได้ ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สี่ซึ่งแน่นอนนะครับว่ารุ่นที่สี่นะครับนามิคาเซมินาโตะนะครับเป็นอัจฉริยะนะครับที่ว่ากันว่าหลายสิบปีจะมีหนนะครับโดยรุ่นที่สี่นะครับจะมีความเป็นอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นคนคิดค้นสร้างกระสุนวงจักรนะครับและสามารถพัฒนาวิชาเทพสายฟ้าเหินของรุ่นที่สองได้นะครับ ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่ห้านะครับโดยรุ่นห้านะครับก็จะมีความฉลาดที่สามารถเรียนรู้วิชานินจาแพทย์ได้อย่างรวดเร็วนะครับและยังนะครับสามารถคิดค้นคาถาเบลคุโกนะครับที่สามารถแหกกฎของการเป็นนินจาแพทย์ได้อีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่หกนะครับก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับและเป็นอัจฉริยะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนคิดค้นคาถานะครับอย่างพันปักษาหรือตัดสายฟ้าได้ด้วยตนเองนะครับส่วนโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับในด้านความฉลาดและอัจฉริยะนะครับก็ยังคงไม่มีความโดดเด่นนะครับเท่าที่ควรนะฮะ ด้านที่ห้านะครับก็คือด้านความเร็วในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับซึ่งความเร็วนะครับก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากนะครับในการต่อสู้ซึ่งโฮคาเงะนะครับที่มีความโดดเด่นในเรื่องความเร็วนะครับก็จะมีโฮคาเงะรุ่นที่สองนะครับที่สามารถวับไปไหนมาไหนได้ตามสะดวกนะครับซึ่งรุ่นสองนะครับก็ได้ใช้วิชาเทพสายฟ้าเหินนะครับต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับก็จะมีความสามารถเหมือนกับรุ่นที่สองนะครับแต่จะมีความเร็วที่เหนือกว่ารุ่นที่สองนะครับซึ่งนั่นก็เพราะว่ารุ่นที่สี่นะครับนำวิชาของรุ่นที่สองนะครับมาพัฒนาปรับปรุงนะครับให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะฮะ ต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับซึ่งรุ่นที่เจ็ดนะครับก็จะมีความเร็วที่เหนือกว่าความเร็วของไรคาเงะรุ่นที่สี่นะครับซึ่งสามารถอ้างอิงได้จากเหตุการณ์ที่ Naruto นะครับใช้โหมดคุรามะนะครับและสามารถหลบการโจมตีของไรคาเงะรุ่นที่สี่ได้นะครับในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สี่นะฮะส่วนโฮคาเงะรุ่นอื่นๆนะครับก็จะมีความเร็วอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูโดดเด่นเท่ากับโฮคาเงะทั้งสามรุ่นนี้นะครับ ด้านที่หกนะครับก็คือด้านความอึดนะครับที่สามารถรับมือหรือสามารถทนการโจมตีของศัตรูได้นานๆนะครับก็จะมีโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับที่มีความอึดนะครับมีความอดทนอาจเป็นเพราะรุ่นที่หนึ่งนะครับสามารถใช้วิชาเซียนได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าใครนะครับมีความสามารถที่ใช้วิชาเซียนได้นะครับก็จะมีคนที่มีความอดทนที่สูงอย่างที่จิระยะนะครับได้กล่าวไว้และในการต่อสู้นั้นนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคนที่มีจักระเยอะอยู่แล้วนะครับจึงสามารถรับมือการต่อสู้กับศัตรูได้ในเวลานานๆนะครับ ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับก็จะมีความสามารถในการใช้วิชาเซียนเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถหน่วงเวลาในการใช้งานได้นานนะครับซึ่งความอึดของรุ่นที่สี่นะครับก็คือสามารถใช้วิชาปิดผนึกซากอสูรนะครับนำมาผนึกเก้าหางและในเวลาเดียวกันนะครับก็ยังสามารถทนต่อการโจมตีจากการที่เก้าหางนะครับใช้เล็บแทงทะลุลำตัว ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่ห้านะครับเมื่อใช้คาถาเบียวคุโกนะครับก็จะสามารถรับการโจมตีของศัตรูได้ทุกรูปแบบนะครับและก็จะทำให้ผู้ใช้คาถานะครับไม่มีการตายในระหว่างการต่อสู้นั้นนะครับ ต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดนะครับก็อย่างที่เราเคยเห็นนะครับ Naruto มีความอึดขนาดไหนนะครับก็สามารถดูได้จากการต่อสู้สุดท้ายระหว่าง Naruto กับซาสึเกะนะครับที่หุบเขาสิ้นสุดที่เขาทั้งสองนั้นนะครับได้ทำการต่อสู้ที่มีความอึดและอดทนเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนโฮคาเงะรุ่นอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวมานี้นะครับผมยังคิดว่ายังไม่มีความโดดเด่นในด้านความอึดเท่าที่ควรนะครับ ด้านสุดท้ายนะครับหรือด้านที่เจ็ดก็คือด้านความรอบคอบในการต่อสู้นะครับก็จะมีโฮคาเงะรุ่นที่สองนะครับซึ่งในการต่อสู้นะครับโฮคาเงะรุ่นที่สองนะครับมักจะมีไหวพริบที่ดีในการต่อสู้ซึ่งเรานะครับจะสังเกตเห็นได้ว่ารุ่นที่สองนะครับมักจะใช้มันสมองนะครับหรือการวางแผนก่อนการต่อสู้ทุกครั้งซึ่งดูได้จากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สี่นะครับ ต่อไปโฮคาเงะรุ่นที่สามนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับในเหตุการณ์ที่โอโรจิมารุนะครับมาทำลายหมู่บ้านโคโนฮะและก็ได้อัญเชิญคาถาสัมภเวสีคืนชีพอัญเชิญโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับกับรุ่นที่สองมาโจมตีโฮคาเงะรุ่นที่สามนะครับแต่รุ่นสามนะครับก็มีไหวพริบในการต่อสู้และมีประสบการณ์ในการต่อสู้ที่มากกว่านะครับจึงทำให้สามารถตัดสินใจใช้คาถาปิดผนึกซากอสูรนะครับผนึกรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองและแขนของโอโรจิมารุเพื่อปกป้องหมู่บ้านนะครับ ต่อไปโฮคาเงะรุ่นสี่นะครับในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับรุ่นสี่นะครับมักจะวางแผนอย่างรอบคอบก่อนทุกครั้งนะครับที่จะมีการต่อสู้ซึ่งเรานะครับสามารถสังเกตได้เกือบทุกเหตุการณ์ที่มีการต่อสู้แต่ที่เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับก็คือในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สามนะครับที่มินาโตะนะครับเป็นคนนำทีมและก็มีลูกทีมก็คือคาคาชินะครับโอบิโตะและลินนะครับซึ่งพวกเขานะครับก็มักจะวางแผนก่อนการเข้าปะทะกับศัตรูเสมอนะครับ ต่อไปนะครับโฮคาเงะรุ่นที่หกนะครับเป็นคนที่มีความสามารถนำทีมหรือสามารถนำกองทัพนินจานะครับไปต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเมื่อถูกโจมตีนะครับคาคาชินะครับมักจะมีแผนการที่ชาญฉลาดนะครับและรอบคอบในการสั่งการเสมอจึงทำให้เป็นหนึ่งในโฮคาเงะนะครับที่มีการวางแผนในการต่อสู้ที่รอบคอบเอาสุดๆนะฮะ ส่วนโฮคาเงะคนอื่นๆนะครับก็จะมีความรอบคอบในการต่อสู้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูเตะตาหรือดูโดดเด่นเท่าที่ควรผมนะครับจึงตัดโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่ห้าและรุ่นที่เจ็ดนะครับออกจากด้านความรอบคอบในการต่อสู้นะครับ จากตารางนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าโฮคาเงะที่มีความแข็งแกร่งที่สุดนะครับนั่นก็คือโฮคาเงะรุ่นที่สี่นะครับรองลงมาก็คือโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นเจ็ดนะครับรองลงมาอีกนะครับก็คือโฮคาเงะรุ่นที่สองรุ่นที่ห้า และรองมาท้ายๆนะครับก็คือโฮคาเงะรุ่นที่สามนะครับกับรุ่นหกนะฮะ ซึ่งจากข้อมูลนี้นะครับผมวัดจากเจ็ดด้านที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเท่านั้นนะครับและถ้าหากผมเพิ่มเงื่อนไขนะครับหรือเพิ่มด้านเป็นสิบด้านเนี่ยข้อมูลนี้นะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้นะครับซึ่งผมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ